สวัสดีครับ เอฟ ซี บ้านสวนนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ การปูกระเบื้องแผ่นแรกนะครับ ด้านผนังนะครับ นี่เลยครับ น่าจะง่ายมากเลยนะครับ ใช้แสงเลเซอร์ในการจับแผ่นแรกนะครับ เพื่อที่จะปูกระเบื้องให้ได้ฉากนะครับ อันนี้ก็ให้เท่ากับแผ่นนู้นนะครับ แผ่นแรก ถ้าแผ่นแรกขึ้นต้นดีนะครับ แผ่นถัดไปก็จะง่ายนะครับ แล้วก็จะสวยนะครับ ระดับระดับเดียวกันนะครับ ยังไงได้ฉากแน่นอนนะครับ ใช้ตัวนี้เลยนะครับ ช่วยได้เยอะครับ ทำให้ให้ทำงานง่ายขึ้นครับ จาก ไม่มีประสบการณ์ก็ทำได้ครับ พอเราเอาได้ฉากได้มุมก็โอเคแล้วนะครับ อ่าวันนี้บ่ายนี้นะครับ จะขึ้นตัวนี้แล้วนะครับ อ่าผนังด้านนี้เสร็จแล้ว นะครับ ด้านนี้เสร็จแล้วนะครับ นี้จะเอาด้านนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ